จำได้
ในรอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นต้นไปครับระบบการ
อ๋อแต่มันเยอะเยอะเยอะอาจารย์
ข้างล่างสวยกว่าพี่ ตรงนี้สวยกว่า
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับสำหรับผู้จัดการของด้านเชีย
แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ด้วยนะพรุ่งนี้จะขนมาอีก นะ
จะเป็นอย่างไรในช่วงต้นเกมครึ่งแรกทีมงานจับครัวกันเอง วันนี้ผู้รักษาดูครับเป็นทางด้าน ณัฐพรไทยยาภูสบายเลยทีเดียวเดี๋ยวขึ้นมาด้านในจับจังหวะแรกหนุ่มเดียวฝากบอลมาทางด้านหมายเลขสิบครับปิยชาตินี่ครับที่เรียกว่าขึ้นนำดาวซัลโวเหมือนกันทางด้านปิยชาติประตูที่สองแต่เมื่อคืนได้ยิงมาจังหวะนี้ มาดูจังหวะนี้ของหนุ่มดิวครับว่ายังไงชุนชนะโยโยมาโยระแวงหนึ่งแหวงสองหนุ่มดิวโยเหลี่ยมเท้าขวาหนุ่มดิวยิงอยู่ในเป้า ไปช่องไหนครับจังหวะนี้ของหนุ่มดิว นาทีเอาละครับเริ่มเกมในครึ่งแรกครับเอาแล้วโยกขึ้นมาใหม่ไปแล้วครับทางด้านดูวินเนอร์โยโยละมาโยละแวกหนึ่งแวกสองวันไงได้สับหรือไม่แต่ว่าสุดท้ายมีไหมมาโดนบางโดนเปลี่ยนให้ใครดีคงแทงบอลต่อขึ้นมามาให้ไปพี่ครับไม่ถึงครับเอาแล้วได้โชว์ขึ้นมาหรือเปล่าครับเกาซ้ายเป็นอย่างไรหนุ่มดิวหนุ่มดิวได้สับเปลี่ยนดูดิเฮ้ย เอาแล้วที่ยกขึ้นมาใหม่
ต้องเอาหมวกมาใส่
ฝากบอล
นะพี่
ฝากบอลมาให้จังหวะแรกว่ายังไงฝากบอลมาให้สิบสองว่ายังไงวัฒนชายจับเตรียมทางขวายิงดูดิเฮ้ยโอ้
ไม่นั่งไม่นั่ง
ถูกเบครับจักรวุฒิเจริญทัพตัดออกทางด้านกราบซ้ายว่าอย่างไรสับเปลี่ยนเหมือนกันครับตู้ป้าโดนเซฟออกไปได้เอาละครับเป็นอย่างไรครับลูกนี้ครับยังเก็บบอลได้อนุวัฒน์สาดไปขึ้นไปด้านหน้าเอาละครับมีโอกาสโยโยแล้วป่าแต่ว่าสุดท้ายเป็นอย่างไรคุณสิทธิ์ไม่ได้ว่าอะไรเล่นต่อไปโยแล้วแหวกแทงเข้าได้ให้สับไปในวันนี้ของทางด้านหมายสามมาฝากบอลที่ริมเส้นทางด้านกับขวามีการโยโยไปไหนซ้ายมาขวามีโยแล้วป่าชี้บอลเข้ามาได้โยโยแรกได้ทิ้งได้บางแล้วไปยกในวันสุดท้าย ฝากไปไหนดี ฝากมองซ้ายมองขวาครับมันแน่นไปหมดเหมือนกันต้องคืนหลังไปกลับไปเซตเกมกันใหม่ฝากบอลขึ้นมาหน้าโยกมาริมเส้นเก็บบอลจนได้พานุวัฒน์พานุวัฒน์โยกโยกกับจีรพงศ์ไปจนได้ครับพานุวัฒน์พานุวัฒน์แหวกหนึ่งแหวกสองฝากข้างในมาจังหวะแรกสุดท้ายฝากให้มาเป็นอย่างไรผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรโยกโยกจะหนีไปได้วิชาติเป็นอย่างไรโยกหนึ่งโยกสองซ้ายมาขวามีดูดูแล้วโยกโยกแล้วไปเดี๋ยวเท้าซ้ายยังไม่ได้ครับยังไม่เปิดไม่ได้เจอทางด้านคูเบกครับเนี่ยครับจากราวุธคาบบีเอาแล้วครับเก็บบอลจังหวะแรกในแรงกว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเท้าขวาสับเปรี้ยงตรงนี้เจ้าต้องเปลี่ยนทางหรือไม่โอ้ย เรพรฝากบอลขึ้นไปนะไบบี้ไบบี้เดี่ยมเท้าขวาสับเปรี้ยงมา ติดหนึบเลยครับจังหวะนี้พงศกรสมัทนเรศ ของทางด้านซ้ายมาขวามีเป็นอย่างไรดูครับจังหวะนี้เอาโยกเข้ามาได้เปิดเข้ามาจับจังหวะแรกว่ายังไงมายกเข้าในสุดท้ายได้มายาวไปนิดเดียวหลังเก็บบอลได้จังหวะนี้ครับมาอนุวัฒน์กองจันทร์ยังฉกออกมาได้ครับโยกแล้วหนีหนีไปไหนหนีไปไหนไปอย่างไรฝากขึ้นมากลับมาไปอย่างไรดาวตู้สิงห์พรชี้บอล ของทางด้านทีมงานจากนี่เลย เดอะวินเนอร์ มายังพักออกไปได้สุดท้ายเป็นอย่างไรมีโอกาสไหมสับแล้วไหมสุทธิพงษ์มายกขึ้นหลังมาเจ้าดิวยิงก็ได้ โอ้จาริงครับเนี่ยนัทพรพยาพงศกุลโอ้ยังพุ่งถูกทิ้งดูว่าว่ายังไงเรียวเดียวให้ทางด้านปิยชาติพับเปี้ยง สองศูนย์แล้วครับนี่ครับขึ้นนำดาวซัลโวเลยครับปิยชาติศรีมาเรืองเป็นประตูที่สามเลยครับเมื่อคืนยิงไป ก็ได้ฝากบอลเข้าฝากฝั่งจะนี้เอาบอลลงพื้นได้ดีมีการตั้งบอลแล้วจับเปี้ยงคนนี้เป็นยังไงโอ้โหหายไปไหนครับผมสุพงษ์ชงบอลต่อเจ้าดิวซัดเปี้ยง
สีดำนะ เอ พี ทีเหรอ
เปิดมาป้าระหว่างแรกเป็นอย่างไรต้นชินจิ้มแล้วว่ายังไงแถวสองจับจังหวะแรกมีมามาสามยกเข้าในจิ้มบอลต่อหายซัดไปตัวนี้เปี้ยงก็ได้ไม่อยู่ เอาโอ้โห โชว์สาวแล้วเป็นใครครับจังหวะนี้ครับยกมือฉายไฟด้วยครับเจ้าดิวอีกแล้วครับมา มาใหม่ยังไงพิสารศิลป์ ส่วนยังไงวินเนอร์บินข้ามฟากจับจังหวะแรกเอาแล้วครับมีตัวโฉบโฉบแล้วแทงบอลต่อทะลุแชมป์วางสุดท้ายเป็นยังไงจิ๊บมา ฝากบอลมาจะให้ใครดีเปิดขึ้นไปด้านหน้าเอาแล้วครับเอาบอลลงพักออกลงพื้นได้ดีมีการโอ้โห นี่ครับสารสินซาอิน เดี๋ยวจับแล้วจะทวงประตูขึ้นได้ไหมเปิดมาฉลับสุดท้ายว่ายังไงซัดมาจังหวะท้ายมีการจับเปี้ยงลูกนี้ไป เอาแล้วครับไล่ตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับ จังหวะสุดท้ายยังได้ครับดูเราเหยียบเท้าซ้ายยิงเลี่ยๆเบาไปเลยครับจังหวะนี้ครับแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับพักสักครู่เดียวของทางด้านธนัชชา โดยคุณธีรพงศ์ปาลกับประสิทธิ์ครับนี่ครับในช่วงคู่ที่สองครับ เอาละครับในครึ่งหลังลองยิงจังหวะแรกเป็นสายมา อยู่แล้วจังหวะนี้ครับอยู่ของทางด้านเจ้าดิวครับโดดเดียวสัตว์เปี้ยดูนี่โอ้โห นันทพรครับเนี่ยครับจับหัวกันเองโดนลั่นไปหน่อยสุดท้ายเจ้าดิวชกไปได้เป็นอย่างไรคุณสินไม่ได้ว่าอะไรเล่นต่อไปยกแขนบอลต่อทางด้านเส้นจับตัวแรกล็อกเข้ามาในกลับเปี้ยงโอ้โห สาวแรกโอ้โหเนี่ยครับมา สงสกรครับสมัติธนเรศมาบอลเร็วทันทีเอาได้สวนกับเขียวเขียวเหมือนที่ฟี่มาแล้วมาแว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 วฝากเข้าในเอาแล้วเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะไหนโอ้โหหายไปไหนเนี่ยโอ้โหแรกจิรพงศ์จิรพงศ์ยกเด็บเท้าซ้ายฝากเข้าในสุดท้ายเป็นอย่างไรแหมนี่ครับไม่ครับต้องดูครับ เอาละครับไล่ขึ้นมาไป
When I feel heavy metal, and I feel that I need a when I lie and I'm easy all of the time, but I'm never.
วิชาติบ้างวิชาติเป็นอย่างไรวิชาติบ้างโดนตักไว้ได้สุดท้ายเป็นอย่างไรโดนตักไว้ได้เหมือนกันโอ้ให้สั้นครับสุดท้ายก็ดึงช็อตไปได้เอาแล้ววิชาติคนเดียวคนเดียวว่าไงให้ตรงนี้ ดูจังหวะนี้กันอีกครั้งหนึ่งจากเมืองทองเข้ามาในช่วงเวลาที่เหลือจะเป็นอย่างไร วันนี้ก็นี่คือต้นโพใหญ่ของด้านองค์การบริหารส่วนชนะถึงชนะนำคณิสอนฝากบอลเข้าในให้โยกเอาแหวกแหวกหนึ่งแหวกสองแหวกสามได้สักปีนี่เฮ้ยแทงบอลต่อถึงเจ้าฟ้าให้ดุกดิวดุกดิวโยกเข้าไปดุกดิวดุกดิวดุกดิวสับเป้งประตู ไม่พลาดครับของทางด้านเจ้าดิวเปิดเข้าไปแล้วก็เนี่ยครับน่าจะเป็นไทยปิยชาติหรือเปล่าต้องดู
When I feel heavy metal, and I feel that I need a when I lie and I'm easy.
ไม่ว่าอะไรยกขึ้นมาเอาแล้วจีรพงษ์ให้สวนกลับสวนกลับจีรพงษ์จีรพงษ์โยโยโยแทงมาต่อให้เจ้าเป้เป้ ไล่ตีตื้นขึ้นมาเอาแล้วครับนี่ครับ
When I feel heavy metal, and I feel that I need a when I lie and I'm
มัสนาฝากบอลให้ใครบอลท้ายมามัสนาเสียจังหวะสุดท้ายเป็นอย่างไรได้ชมกันบ้างเอาแล้วครับได้โยโยแล้วให้ใครโยฝากมาได้เอาแล้วครับจังหวะนี้ไปยิงตรงนี้ปัง ของทางเจ้าดิวถึงชนะนำคดีสองครับ
When I feel heavy metal, and I feel that I need a when I lie and I'm easy.
จะว่าพานุวัฒน์ของจานแต่ยังได้ครับเปิดตัดขึ้นมาด้านหน้ามีใครได้บ้างเป้กรพันธ์เป้โยโยโยไปไหนดูเป้เป้กรพันธ์ไม่เยี่ยมเป้โยดูจังหวะช้าแล้วเปิดเรียกเข้ามาด้านในจับจังหวะแรกได้ไหมจังหวะสองจังหวะสามจังหวะสี่สุดท้ายเป็นอย่างไรได้เลยนะสุดท้ายเป็นอย่างไรโยกเอาแหวกแหวกหนึ่งแหวกสองโดนสวนแล้วดักไว้ได้ครับนี่โดนดักไว้ได้เป็นอย่างไรได้ไหมโอ้สุดท้ายโดนดักบอลยังไม่ไปไหน โยกกันเองใครครับดูนี่ครับเอาละครับหมดเวลาเสียงตบมือดังๆให้ทั้งสองทีมครับขอบคุณทั้งสองทีมถือว่า โอ้โหนี่ครับเป็นว่านะครับเดอะวินเนอร์ก็ไปรอชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้ทางด้านครัวกันเองเรียกว่าเบียดเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆแปดประตูครับวันนี้ครับ
ต่อไปต่อไป ต่อไป